สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานีรถไฟนะครับ เก่าของ ไต้หวันนะครับ เดี๋ยว สิพายางเบิ้งนะครับ บรรยากาศของ สถานีรถไฟเก่าของเขาเจ้าที่เขาเจ้าบ่ใช้นะครับและเป็น อ่าหม้องเรียนรู้นะครับ ของเก่าของแก่ตามประวัติศาสตร์นะครับ ครับด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นหัวจักรนะครับรถไฟตั้งแต่สมัย เก่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ้งนะครับ ด้านในที่มีอย่างหลายบ่ แล้วก็นี่จะเป็น หัวจักรรถไฟนะครับโบราณนะครับของเก่า เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เขาเจ้า เอามารวมไว้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็สิ บ่มีอย่างหลายปานใดนะครับ เป็นโบกี้รถไฟ พยายามไปฟังนี่มีอย่างบ่ ก็สิเป็นสถานที่ นะครับ จัดไว้ให้ท่องเที่ยวให้มาเบิ่งนะครับ ให้มาศึกษาของเก่า ที่อยู่ใกล้ๆหม้องพักนะครับ ก็คือสิบ่มีหยังหลายปานใดนะครับทางนั้นก็สิเป็นทางรถไฟ เป็นโบกี้นะครับ ก็ยังคงความสวยงามนะครับ ดั้งเดิม ที่ พระเจ้าได้อนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะได้ย่างเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ ฟังกันนี่เป็นลัง พวกหัวจะไปฮอดไสเนี่ย นะครับ ที่ตรงมันเขาจะว่าห้ามเข้าไป เราย่างเบิ่งตรงนี้ นะครับ อันนี้คือแผนที่ เส้นทางรถไฟนะครับ ของสมัยเก่า บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่ ซินหญิง นะครับอาคารเดียวอยู่ สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็สิเป็น ประมาณนี้นะครับ เบิ่งแค่ เอ่อสิถ่ายให้เบิ่งแค่บรรยากาศพอนะครับแต่ว่าประอ่าประวัติ ก็สิบ่ขอเว้าถึงนะครับบ่บ่ค่อยรู้ พาย่างเบิ่งเรื่อยๆ เพราะว่าผมเคยอ่าผ่านมาครั้งหนึ่งเห็นเขาเจ้ามี กิจกรรมอยู่ครับคือรถไฟเก่านะครับขึ้นรถไฟ เก่าเขาเจ้าก็เปิด บริการให้นักท่องเที่ยวเป็นบางครั้งบางคราว แต่ว่ามื้อนี้ บ่มี เป็นจัด ของเก่ามารวมไว้ตรงนี้ ก็สิมี หยังแหน่ นะครับรูปภาพเก่าๆห้องนี้บ่มีหยังนะครับแต่ห้องฝั่งนี้สิเป็นพวกร้านขายของ ขายไอติม ขาย น้ำดื่ม สำหรับนักท่องเที่ยวเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่ง ที่เขาเจ้าเก็บไว้นะครับ อ๋อนี่สิเป็น โทรศัพท์ สมัยก่อนที่ อันใดก็บ่รู้ นะครับเครื่องใช้ เก่าๆแก่ๆของเขาเจ้าที่เกี่ยวกับ รถไฟนี่ล่ะ ยังหลงเหลืออยู่จนซุมื้อนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็สิเป็น สัญญาณไฟ ครับด้านหลังก็จะเป็นรูปภาพเก่าที่ นะครับตั้งแต่เขาเจ้า เออพากันสร้างรถไฟ ไฟที่ เขามาอยู่เมื่อกี้แหละ หลงเหลือนะครับเป็นภาพเป็น คนกำลังสร้างนี่ครับ ไฟสายนี้ ในปัจจุบันนี้ครับสายนี้ยกเลิกบ่ใช้ไปแล้วก็สิใช้ แค่ในเรื่องโอกาส มื้อพิเศษซื่อๆเพราะว่าบางเที่ยวผมเห็นเขาเจ้า มีนักท่องเที่ยวขึ้นอยู่ก็มีนะครับ นี่เป็นรูปภาพเก่าๆ ก็สิพอประมาณนี้ ก็สิบ่เว้าถึงรายละเอียดมากปานใดนะครับเพราะบ่รู้แค่เบิ่ง ภาพเบิ่งความสวยงามแล้วกัน นะครับอันนี้เป็น สลักมัน นี่มันหยังบุนี่ นะครับ ไปด้านนอกก็จะเป็นสะพานลอยมาเดี๋ยวผมพาเบิ่งวิวบรรยากาศด้านนอกแล้วกัน ครับนี่เป็นภาพ มุมสูง เป็นสถานที่สำหรับ เหมาะกับการถ่ายรูปนะครับผู้ใดมักถ่ายรูป ของเก่าของแก่ ถือว่างามอยู่